หรือว่าของเครือข่ายของคุณเนวินเขา เขามีเงินมีทองมาใช้จ่ายตลอดเวลาแต่ของเราเนี่ยทำเพื่อให้ปัญญาคนปัญญาชนปัญญากับคนจริงๆเนี่ยเรากับทำยากทำเย็นเหลือเกิน ถ้าจะโกรธโกรธตรงนี้ความน้อยเนื้อต่ำใจมากกว่าแต่ไม่ได้ไปโกรธใครเป็นส่วนตัวไม่มีเลย ผมสงสารคนมากกว่าผมสงสาร คุณอนุพงษ์เผ่าจินดาผมสงสารคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ ผมสงสารว่าคนที่เดินมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังไม่เข้าใจว่าการเมืองใหม่เนี่ยให้อะไรกับประเทศไทยได้บ้าง ผมสงสารคนพวกนี้
ย้อนย้อนไปที่ทหารนี่มันไป ทำไม มันทหารมันก็ผ่านปีสามห้าสมัยชุดชุดชุติยามาแล้วเนี่ยไอ้บางคนถึงยุคนี้มันยังคิดเรื่องอย่างเงี้ยคิดแบบเหมือนที่ ทหารหลายคนที่เจอมันก็คิดเรื่องอำนาจคิดเรื่องผลประโยชน์คิดเรื่องการหัวกันกับนักการเมืองอะไรเงี้ย
ผมว่าสองส่วน ส่วนหนึ่งเพราะคุณทักษิณเป็นคนสร้างฐานพวกนี้ขึ้นมา ต้องยอมรับ คุณอนุพงศ์หรือว่าคนพวกนี้เนี่ยคุณคุณประวิตรจริงๆลึกๆก็สนิทคุณทักษิณนะ คนพวกนี้จะมีคนกลางคอยติดต่อคุณประวิตรกับคุณประวิตรกับคุณ สุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็สนิทสนมกันมาก สนิทสนมกันมาก แล้วโลกแห่งทุนนิยมเนี่ยมันเป็นโลกของผลประโยชน์ กิเลส ใครๆก็อยากมีเงินทั้งนั้น สมัยก่อนคุณจำได้ไหมคุณแคนสมัยพวกเรายังหนุ่มๆอยู่ ผมไม่รู้ว่าผมสมัยผมยังหนุ่มๆนะผมจำได้เพื่อนๆที่เป็นทหารกันนะ แค่ลูกเรียนจบจุฬาธรรมศาสตร์ก็ดีใจตายห่าแล้ว เดี๋ยวนี้มีที่ไหนล่ะ ระดับนายพลขึ้นไปยิ่งเป็นแม่แม่ทงแม่ทัพเนี่ยลูกต้องไปเรียนเมืองนอกไปเรียนอังกฤษ ไปเรียนอเมริกาแล้วปีหนึ่งส่งเป็นล้านๆลูกสองคนก็สามสี่ล้าน เงินกับกิเลสเนี่ยมันเข้ามาบดบัง คุณงามความดีไปหมดแล้วตอนนี้ จริยธรรมไม่มี คุณธรรมไม่มีศีลธรรมไม่มี จริงๆแล้วนี่คือการต่อสู้ของ ภาคประชาชนที่ต้องการเรียกร้องให้จริยธรรมศีลธรรมกลับมาหาสู่สังคมไทย กับสังคมไทยที่มันเน่าเฟะด้วย ด้วยสิ่งซึ่งมันเลวร้ายต่างๆจาก บริบทของทุนนิยม นี่คือการต่อสู้ที่แท้จริง
แต่แต่คิดคือนี้ยังเชื่ออยู่ว่ามันจะมีทหารอยู่ ในในในนอกจากสองสามคนเนี่ยคิดว่าทหารที่คิดดี
แต่ผมผมผมไม่ได้หมายความคุณอนุพงษ์และคุณประวิตรเขาคิดไม่ดีผมเป็นเพียงแต่ว่าเขาคิดไม่ทะลุเท่านั้นเอง และทหารที่มีคุณงามความดีและต้องการคือผมผมจะพูดได้อย่างว่าคนที่ยิงผมเนี่ยทหารแน่นอน ผสมตำรวจบางส่วน แต่ทั้งทหารและตำรวจที่ยิงผมเนี่ยเป็นส่วนน้อยมาก ยังมีอีกเยอะเลยที่เขาไม่ได้คิดอย่างนี้ ยังมีอีกเยอะที่เขาไม่ได้คิดอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าหากผมก็เคยพูดไปตั้งนานแล้วว่าถ้าผมจะต้องเป็นอะไรไปแล้วชาติบ้านเมืองจะดีขึ้นก็ช่างมัน ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าตัวเองรอดมานะ แต่เพราะณวินาทีนั้นเนี่ยที่เลือดอาบทั้งตัวเลยเนี่ย ไม่ได้โกรธใครไม่ได้คิดอะไรแล้วไม่ได้กลัวด้วยนะ ไม่ได้กลัวเหมือนกับตัวเองจะต้องเป็นเฮ้ยเดี๋ยวจะสิ้นใจนะเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
พิการ
พิการเพราะว่าพระอาจารย์ชัยรงค์ท่านเป็นคนที่ชำนาญเรื่องกระดูกนะท่านจับกระดูกผมบอกโอ้อาจารย์ท่านท่านเรียกผมว่าอาจารย์โยมอาจารย์ โยมอาจารย์นี่เก่งนะ ไม่มีความเครียดในร่างกายเลย เพราะธรรมดาเนี่ยคนโดนแบบนี้จะต้องมีความเครียดในร่างกายและจะแสดงออกทางข้อกระดูก บอกไม่มีเลยปกติมากโยมอาจารย์ทำได้ยังไง ผมบอกว่าพระอาจารย์ครับสติไงล่ะครับพระอาจารย์
แสดงว่าวันที่คนที่ไปวิชระนี่เดินที่เดินนะคือสติ
สติอย่างเดียวเลย
ครบครบทุก
ครบทุกอย่างรู้ตัวหมดตลอดเวลา รู้ตัวหมดตลอดเวลาหมอเขาจะผ่าตัดทันทีผมบอกรอพี่ชายผมหน่อยได้ไหม พี่ชายผมซึ่งเคยอยู่มาจุฬาเขาก็มา รอจนกระทั่งมาแล้วพี่ชายเขาก็โทรคุยกับ ลูกศิษย์เขาคือคุณหมอสุรชัยที่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งเป็นอาจารย์ของคุณหมอที่จะผ่าผมแล้วเขาประสานงานคุยกันในสุดพี่ชายผมตัดสินใจให้ผ่าเลย เพราะเขาไม่อยากให้รอเพราะเดี๋ยวเลือดมันจะคั่งมากขึ้น นั่นแหละฮะสติตลอดเวลาไม่ไม่ได้ขาดหายไปเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ได้ขาดหายเลย ไม่มีคุณแจนคุณแคน ไม่มี
ซึ่งยากนะจะไป
อีกการหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพวกวงการสื่อมวลชนไปว่า หลายๆคนอาจจะมองว่าการฆ่าผมนั้นเป็นข่าวชิ้นหนึ่ง เหลืออย่างเดียวแล้วในขณะนี้คือการ รอว่าจับได้ไม่ได้ แต่ประเด็นไม่ใช่การฆ่าผมนะ ประเด็นนี้คือการคุกคามสื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ ถ้าเขาไม่รวมตัวรวมใจกันสู้ในเรื่องนี้นะ อีกหน่อยเนี่ย ใครก็ตามนั่งรถแล้วก็ไล่ยิงเขาแล้วเขาตายเขาไม่มีใครสนใจเขาเหมือนกันนะ อาชีพพวกเราเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องได้รับการปกป้อง แล้วพวกเราต้องรวมตัวรวมใจกันปกป้อง เขาจะมาซีซัวคิดเฮ้ยไอ้นี่มัน Sondhi หน่อยกูหมั่นไส้มึงนี่ไม่ได้ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าผมต้องการการสนับสนุนจากเขานะ แต่ผมต้องการจะเตือนสติเขาเหมือนกัน ว่าถ้าคุณถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้คุณไม่มีทาง ไม่มีทางจะปกปักรักษา คุณธรรมของการเป็นสื่อหรือว่าความกล้าหาญหรือว่าสิทธิเสรีภาพที่คุณจะต้องแสดงออก ถ้าคุณไม่สามารถจะแสดงออกในข้อเท็จจริงที่คุณต้องการแสดงออกได้แล้วคุณก็เป็นสื่อไม่ได้
นี่มันเหมือนตอน ก่อนยุคปลายยุคเผาใช่ไหม ยุคที่คุณยิงบนอารี
ผมคิดว่า พอๆกันแต่คนละรูปแบบยุคพวกนั้นยังเป็นยุคประเภทอุ้มไป
อ่า
แต่ยุคนี้มันยิงกลางแดดเลยเนี่ย ใช้รถสี่คันน่ะ ใช้รถสี่คันเป็นสี่คันเป็นกระบวนการ
สี่คัน
โชคดีที่เขารู้หมดแล้วตอนนี้ทุกอย่าง ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าอีกไม่ไม่นานนะผมคิดว่าไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยเรื่องราวต้องเปิดเผยมาแล้ว
น่าจะน่าจะ
จบแล้วแล้วรับรองว่าผมยังมั่นใจนะ ว่าจะเป็นการแถลงข่าวและการจับที่ค่อนข้างจะสะเทือนมาก เพราะว่าถึงแม้จะจับแค่มือปืนได้มันโยงได้หมดทุกจุดเนี่ย สมมุตินะสมมุตินะ สมมติเขาจับมือปืนได้ว่าเป็นทหารกองพลที่เก้าแล้วทีนี้กองทัพบกจะว่ายังไงอ่ะ คุณอนุพงศ์จะตอบยังไงคราวนี้ เข้าใจยัง
นี่ขึ้นอยู่กับท่านนายกอ่ะ
ก็ไม่รู้ละผมก็ไม่รู้แล้วสิคราวนี้ใช่ไหม
เนี่ย
แล้วถ้าเขาเกิดทำมาแล้วเกิดมีการโยงไปถึงตำรวจบางคนอีกอะ คุณพัชรวาทจะว่ายังไง คุณประวิตรวงษ์สุวรรณจะว่ายังไงนะนะเป็นพี่ชายคุณพัชรวาท คุณสุเทพเทือกสุบรรณจะว่ายังไงในฐานะที่ ดูแลความมั่นคง อ่ะเห็นไหม มันกระเทือนนะ แล้วถ้าพาดพิงไปถึงผู้หญิงบางคนซึ่ง อาจจะอยู่เบื้องหลังในการฆ่าผม แล้วถ้าเกิดพาดพิงถึงได้เนี่ย
ยิ่งยุ่งเนี่ย
ยิ่งยุ่งใหญ่เลย ไม่ใช่เรื่องเล็กนะคุณแคนจะบอกให้รู้
นี่ก็คือจะเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งแบบว่าที่บอกว่า
ผมไม่รู้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ที่ผมรู้แน่ๆคือว่าถ้าหากเขา ประกาศจับออกมาแล้วเขามี หลักฐานที่โยงใยถึงเนี่ย ผมว่าสังคมนี้วุ่นเลยงานนี้ สังคมก็จะตกอยู่สภาวะที่ต้องเลือกเอาละ ระหว่างความถูกต้อง กับสิ่งซึ่งประเทศไทยต้องยืนได้ กับการปกปิด และการช่วยเหลือ สังคมต้องตัดสินใจในตอนนั้น สังคมต้องตัดสินใจจริงๆที่สำคัญสังคมตัดสินใจยังไม่สำคัญเท่ากับท่านนายกต้องตัดสินใจ
พิสูจน์อีกครั้ง
อีกครั้งหนึ่ง
ผมเป็นผู้นำของ
เป็นผู้นำ
จะคิดคิดว่าถ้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 าถามว่าจะถ้าตัดสินใจคิดว่าคงจะมีผลเหมือนที่คนที่ชาติชายเคยโดน
เป็นยังไง
คือสมมติไปปลดอำนาจอ่า
ยึดอำนาจเลย ผมคิดว่าวันนี้ทหารไม่กล้ายึดอำนาจหรอก ผมยังเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะอย่างน้อยที่สุดถ้าเขายึดอำนาจในกรณีของผมเนี่ย ผมเชื่อว่าประชาชนไม่ยอมละ
อย่างที่คุณ ต้องเอาลง
ถูกต้อง
ย้ายอำนาจ
ถูกต้อง ถ้าเขายึดอำนาจเหตุผลเพราะเขาต้องการปกปิดความผิดที่พวกเขาทำกันสมมุตินะฮะสมมุตินะฮะคือผมไม่ได้หมายว่าเขาทำนะ ถ้าเขาทำเช่นนั้นแล้วออกมาในรูปแบบนั้นเนี่ยเขาจะตอบสังคมไทยไม่ได้เป็นอันขาด ที่สำคัญที่สุดเขาจะตอบ ทหารด้วยกันเองไม่ได้ที่น่าเสียใจ ผมจะเรียนคุณแคนไว้ ตอนผมเลือดหยดสู่พื้นเนี่ยผมนึกในใจผมบอกว่าเฮ้ย เลือดนี้เนี่ยที่หยุดจดสู่สู่พื้นของผมเนี่ยมันไม่ได้ต่างกว่าเลือดของทหารที่อยู่ชายแดน ที่ถูกยิงโดยทหารเขมร หรือทหารที่อยู่ทางใต้ที่ถูกยิงโดยโจรก่อการร้าย ที่ตกลงมาเพื่อปกป้อง ดินแดนไทย ผมเนี่ย ถูกยิง เลือดตกอยู่บนพื้นดินเนี่ยแต่ผม ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่กลับถูกยิง โดยคนที่ควรจะต้องไปปกป้องในสิ่งเดียวที่ผมปกป้อง ไอ้ที่น่าเสียใจที่สุดเสียใจตรงนี้